สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ 3 ใบค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ ใบแรกมาด้วย 9 ดาบนะคะ ใบที่ 2 มา 5 ถ้วยเป็นอะไรเนี่ย ใบที่ 3 6 ไม้เท้าโชคดีหน่อยค่อยยังชั่ว นะคะเขาบอกคนวันอาทิตย์นะมีเรื่องปวดหัวปวดฟันนะคะ หรือไม่ก็มีเรื่องกังวลใจกลุ้มใจบางคนเครียดนอนไม่หลับก็มีนะคะบางคนเป็นความดันโลหิตสูงนะคะนะอาการถ้าไม่ป่วยกายก็จะป่วยใจเนาะแต่คิดว่าน่าจะมีความเครียดนะคะ เพราะว่ามี5ถ้วยด้วยนะ ชอบคิดเรื่องเก่านะคะหรือว่าเก็บเรื่องเก่ามาขบคิดเสมอเลยนะคะ แต่ว่าเรื่องของการงานดีนะหน้าที่การงานโดดเด่นนะคะ ผู้ที่ทำงานประจำเนี่ยดีมากๆนะ ขอไพ่ทักพิเศษ1ใบให้กับคนวันอาทิตย์ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ มีเด็กถือถ้วยใส่ปลามาให้จะมีโชคลาภข่าวดีหรือความรักนะคะ มีคน มาให้ความรักอะไรแบบนี้นะ ต่อไปคนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์3ใบ คนวันจันทร์มี10ไม้เท้านะคะ มี The World มี The Sun โอ้โห The World มากับ The Sun เนาะไม่ต้องพูดถึงนะไพ่ดีไพ่สวยนะคะเหนื่อยหน่อยนะ แต่เอาไหวเอาอยู่นะคะ คนวันจันทร์เนาะหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นแล้วมีภาระหน้าที่หรือว่ามีงานหนักต้องทำนะคะ งานเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นค้าขายก็คงจะดีนะ เพราะว่าลูกค้าจะเยอะนะคะนะมี The World อย่างนี้ก็ ความอุดมสมบูรณ์ค่ะ การต่างประเทศเด่นนะคะ คุณผู้หญิงตรวจครรภ์ได้เลยนะคะ ระวังตั้งครรภ์นะคะ บางคนอาจจะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นช่วงนี้สบายนะคะนะมี The Sun อีกบุตรบริวารให้โชคลาภนะคะ ให้คุณนะ แล้วก็มีเรื่องของแสงสว่างส่องนำทาง คือตอนนี้ทำอะไรดีไปหมดนะคะขอไพ่ทักพิเศษ มีเรื่องของการสื่อสารการตัดสินใจไม่ได้นะคะ หรือว่าความลังเลเกิดขึ้นนะคะ หรือมันเป็นตัวทักเตือนนะ ก็ต้องบอกว่าเวลาที่จะตัดสินใจนะ ช่วงนี้ต้องใช้เวลาตัดสินใจอะไรเร็วๆไม่ได้เลยมันจะผิดพลาดนะคะ หรือว่าคุณคิดไม่ออกหรอกถ้าสมมติว่าไม่ได้ take time นะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการตัดสินใจบางทีคืนนี้คิดเท่าไหร่ก็หัวจะระเบิดคิดไม่ออกนะแต่พอเช้ามามันคิดได้เองอย่างเงี้ยค่ะ ต้องอาศัยเวลาให้มันผ่านไปนิดนึงนะคะ ต่อไปคนวันอังคาร ขอเสียงคนวันอังคารเลยค่ะ คนวันอังคารให้เสียงนะคนวันอังคารมีอัศวินดาบมาเลยนะคะ
เย่
มากับ Magician แล้วก็โอ้โห แล้วก็ Emperor นะคะเขาบอกคนวันอังคารวันนี้นะ a bit crazy นะคะ moody นะคะอารมณ์นะคะ อารมณ์คือวันนี้ คือขึ้นเร็วมากๆนะคะพูดจาอะไรก็ต้องระวังคำพูดนิดนึงเพราะว่าคุณจะทำให้คนรอบข้างเนี่ยเสียใจได้ง่ายหรือสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัวนะคะจากคำพูดนะคะนะ <laughs> บางทีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวันนี้คือโกรธง่ายพูดง่ายๆเลยขึ้นง่ายนะคะแต่ว่ามันมี Magician นะทำอะไรจะสำเร็จได้ดีนะคะแล้วก็ เรียกว่าเป็นวันที่ทำอะไรเนี่ยเหมือนกับเสกเลยอะคือมัน จะแบบว่าสำเร็จเร็วนะคะเหมือนมีปาฏิหาริย์นะคะประมาณนี้เนาะหรือถ้าพบเจอบางทีบางคนเนี่ยอาจจะพบเจอคนที่เข้ามาช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนเก่งนะคะเป็นคนที่ทำให้เรื่อง ยากกลายเป็นเรื่องง่ายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะแต่ก็คือว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณนะคะในวันนี้แล้วก็มี Emperor อย่างเงี้ยคือผู้ใหญ่นะคะให้ความเมตตานะคะอาจมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์หรือว่ามีผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตาอยู่นะคะการงานดีนะคะการต่างประเทศเด่นนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ ไพ่ออกมาเป็นอารมณ์อีกแล้วนะคะต้องระวังเรื่องของการปะทะคารมพยายามหลีกเลี่ยงนะคะ คนหน้าตึงๆคือเราก็วันนี้เราก็ขึ้นง่ายนะคะแล้วไปเจอคนที่แบบตึงๆเพราะฉะนั้นอย่าไปเข้าใกล้นะคะก็ต้องหลีกเลี่ยงกันนะคะจะได้ไม่ทะเลาะกันนะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันพุธนะคะ3ใบ คนวันพุธมี6ดาบนะคะ มี High Priestess นะคะ มี Emperor นะคะเขาบอกว่าคนวันพุธนะคะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะหรือที่ผ่านมาคุณได้เดินทางแล้วนะบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของการ move on นะคะ movement นะคะไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นใครมีปัญหาอะไรเนี่ยมันกำลังคลี่คลายนะคะบอกได้เลยว่ากำลังคลี่คลายนะคะไพ่เป็นตัวเจ้าชะตาด้วยก็เป็นเรื่องที่ดีแน่นอนนะคะหรือว่าจะมีการเดินทางก็ได้นะบางคนนะคะมี High Priestess เข้ามาก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ขึ้นง่ายลงง่ายนิดนึงนะคะนะแต่ว่าช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะนะเป็นเรียกว่าอะไรอะเสน่ห์เนี่ยมันจะชอบดึงดูดนะบางทีคนที่เป็นเพศตรงข้ามที่เขามา รักมาชอบเนี่ยอาจจะมีครอบครัวมีเจ้าของแล้วนะคะก็ต้องดูกันดีๆนะคะส่วนEmperor ก็อย่างว่าแหละนะมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูก็เพราะฉะนั้นเราเป็น High Priestess ใช่ไหมคะเจอกับ Emperor วันนี้ก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าเรามีเสน่ห์ไงใช่ไหมก็ต้องระวังนิดนึงนะว่า Emperor เขาจะมาเอ็นดูมากเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะผู้ใหญ่เอ็นดูเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะการงานดีการต่างประเทศเด่นนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย มี7เหรียญเขาบอกว่าสิ่งที่คุณกำลังจะลงทุนลงแรงนะคะวันนี้มันอาจจะยังไม่เห็นผลแต่ในภายภาคหน้าเนี่ยเก็บเกี่ยวได้แน่นอนนะคะต่อไปคนวันพฤหัสนะคะ3ใบ มี8ดาบ มี เด็กถือถ้วย มี2ไม้เท้านะคะคนวันพฤหัสนะเขาบอกช่วงนี้ไม่ค่อยสบายตัวไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยฟรีนะบางคนก็ติดอยู่กับพันธนาการใดๆนะคะบางคนไปไหนไม่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเด็กเลี้ยงคนแก่อะไรก็ว่าไปอย่างนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะนะถ้าไม่เป็นทางด้านกายก็เป็นทางด้านใจนะถ้า8ดาบเนี่ยแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดขึ้นจากการกระทำของเราผลจากการกระทำของเรานะคะบางทีเราไปรับปากอะไรใครไว้อย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้เราเนี่ยเข้าไปติดบ่วงหรือว่าติดพันธนาการนั้นๆจากคำพูดของเราเองแล้วก็มีเด็กถือถ้วยใส่ปลามาให้แบบนี้นะก็มีโชคลาภแหละค่ะนะถ้าเป็นถ้วยเนี่ยสังเกตได้เลยไม่ความรักก็ข่าวดีหรือโชคลาภนะคะจากคนอายุน้อยหรือคนที่มีลักษณะเด็กนะคะเป็นคนร่าเริงแจ่มใสก็ได้นะคะมี2ไม้เท้าอย่างนี้นะคะเรื่องของการงานดีความมั่นคงเด่นนะคะงานทางไกลการต่างประเทศนะคะหรือบางคนมีแผนวางแผนการเดินทางหรือรอคอยการตอบรับส่งข่าวจากแดนไกลนะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ มีไพ่พระออกมานะคะเขาก็บอกว่าตัวทักพิเศษเนาะเขาก็บอกว่าให้คุณเนี่ยค่ะทำบุญสวดมนต์ไหว้พระอย่างเงี้ยมันจะเรียกว่ามันจะให้คุณน่ะมันจะดีกับตัวคุณมากๆเลยนะคะหรืออีกในหนึ่งเขาบอกว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยติดตามตัวหรือคุ้มครองอยู่นั่นเองนะคะต่อไปคนวันศุกร์3ใบ คนวันศุกร์มี The Fool นะคะ มี Hermit นะคะ สุดท้ายเป็น อัศวินไม้เท้านะคะเขาบอกว่าคนวันศุกร์นะมี The Fool อาจจะมีการเดินทางวันนี้ใกล้ไกลนะคะท่องเที่ยวเย็นใจก็ไปได้ทั่วนะคะวันนี้นะคะบางคนก็มีการ เรียกว่าการ ปลดจากพันธนาการก็ได้นะคะบางทีบางคนเนี่ยเหมือนกักตัวไงใช่ไหมฮะหลายวันแล้ววันนี้ฟรีแล้วนะ The Fool นะคะได้ออก ข้างนอกแน่ๆวันนี้นะคะนะไปด้วยความสบายใจนะคะมี Hermit นะ Hermit เขาก็บอกว่าทุกปัญหาในวันนี้นะคะคุณจะหาทางแก้ไขได้ด้วยตัวเองจากความรู้ความสามารถของคุณนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะแล้วก็มีอัศวินถือไม้เท้าอย่างนี้นะคะเขาบอกว่ามีการ active เกิดขึ้นวันนี้ถ้าคุณไม่ไปก็จะมีคนมาหาหรือว่ามีคนส่งข่าวนะคะอาจจะมีข่าวที่เรื่องงานหรือว่าข่าวที่รอคอยอย่างเงี้ยจะได้รับข่าวคราวนะคะมีการเคลื่อนไหวนิดหนึ่ง ต่อไปขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันศุกร์ออกมาเป็น7เหรียญนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงในวันนี้นะคะมันจะให้ผลตอบแทนในภายภาคหน้าแน่นอนค่ะวันนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลอะไรแต่ว่าภายภาคหน้าเป็นกอบเป็นกำนะคะ ตามนั้นต่อไปคนวันเสาร์นะคะ3ใบ คนวันเสาร์3ใบนะคะ วันเสาร์มี Justice นะคะ มี3เหรียญนะคะ มี3ดาบนะคะ คนวันเสาร์นะมี Justice นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้นะคนวันเสาร์ก็จู้จี้ขี้บ่นค่ะนะคะเข้มงวดนะคะพุฟอะไรยากนิดนึงนะคิดแล้วคิดอีกบางทีไปยืนซื้อของก็ยืนอ่านแต่ป้ายอ่านอยู่นั่นแหละไม่ซื้อสักทีนะคะเลือกเยอะนะคะชั่งใจมากคิดมากคำนวณมากนะคะก็กว่าจะตัดสินใจได้นะคะ ประมาณว่าเหมือนคนแก่เนาะ <laughs> บางทีขี้บ่นจุกจิกจู้จี้นะคะตัดสินใจยากนิดนึงแต่ว่ามี3เหรียญเข้ามาวันนี้นะคะคือจะมีเรื่องของโชคลาภการเงินดีนะคะบางคนมีลูกค้าซื้อซ้ำซื้อใหม่นะคะบางคนมีลูกค้าพาเพื่อนมาช่วยซื้อนะคะบางคนได้เซ็นเอกสารสัญญาที่ตัวเองอยากเซ็นนะคะบางทีโปรเจกต์อะไรเงี้ยเขาก็อนุมัติให้เราทำนะคะ มี3ดาบนะคะ3ดาบต้องระวังเรื่องของมีดบาดกระดาษบาดนะคะหรือว่าการถูกหลอกถูกโกงทีนี้มันมีเข้ามามันเป็น3เหรียญไงคุณพอมาเจอ3ดาบเงี้ยเรื่องการเซ็นเอกสารคุณต้องดูดีๆนะเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องของเอกสารเนี่ยมันอาจถูกหลอกถูกโกงนะคะหรือถูก ทุจริตนะคะถูก เรียกว่าอะไรอ่ะถูกลวงอ่ะนะต้องระวังนิดหนึ่งนะคะแต่ถ้าได้เงินไปแล้วก็ไม่เป็นไรเป็นเงินมันก็คือเราได้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเรื่องของเอกสารใครเอาอะไรมาให้เซ็นต้องดูดีๆนิดนึงนะคะขอไพ่ทักพิเศษ มีเรื่องของ2ถ้วยคนรักคู่ครองนะคะบางคนก็ได้พบเจอ partner ดีหุ้นส่วนดีคู่เพื่อนดีนะคะเพราะว่ามี3เหรียญด้วยใช่ไหมเราก็คิดว่า กรณีเนี้ยถ้าคุณเจอหุ้นส่วน partner หรือคู่ค้าเนี่ยค่ะน่าจะดีแหละนะเขาเป็นคนดีนะคะนะน่าจะไว้ใจได้แต่เรื่องของเอกสารเนี่ยนะคะมันก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าเขาบอกว่าเรื่องของคู่เนี่ยอะไรที่เป็นคู่คู่นะคะบุคคลที่เป็นคู่คู่เนี่ยจะดีส่วนคุณสุภาพสตรีนะคะบางคนวันนี้นะต้องอาจจะมี เรื่องหาหมอบางคนอาจจะผ่าไส้ติ่งได้นะคะอาจบางคนอาจจะฉีดยาได้บางคนประจำเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวภายในผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้ารู้สึกไม่สบายก็ให้ไปหาหมอก็จะหายดีนะคะตามนั้นเลยนะคะจบแล้ว7วันเกิดนะคะเป็นไงกันบ้างเกิดวันไหนกันบ้างเม้นบอกไว้ใต้คลิปด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ